สวัสดีครับ ร้านเคลือบแก้ว CleanicCar เจ้าของทำเอง วันนี้เราจะมารีวิว เคลือบเซรามิกบิ๊กไบค์กันนะครับ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนทำความสะอาด เราใช้ผลิตภัณฑ์อย่างดี และเก็บทุกซอกทุกมุมของรถด้วยความละเอียดและใส่ใจ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราจะทำการลูบดินน้ำมันเพื่อขจัดคราบ ขั้นตอนการขัดสีเพื่อเตรียมผิวก่อนเคลือบ เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับ เราใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งน้ำยาและเครื่องขัดในการขัดเตรียมผิวเพื่อให้งานออกมาสวยที่สุด ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่รีบ ใส่ใจใช้เวลา CleanicCar จัดให้ หลังจากขัดเสร็จแล้วเรามาชมกันนะครับว่าจะเงาแค่ไหน ขั้นตอนการเคลือบน้ำยาด้วยกรรมวิธีการทา เพื่อเพิ่มความหนาให้กับชั้นน้ำยา ใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อความสมบูรณ์แบบของงาน CleanicCar จัดให้ ขั้นตอนการพ่นเคลือบเซรามิกเพื่อเพิ่มการเข้าถึงในทุกซอกทุกมุม เราใช้น้ำยาเฉพาะชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังสี ล้อแม็ก และเครื่องยนต์ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรีวิวพ่นเคลือบเซรามิกบิ๊กไบค์พรีเมียมโปรแกรม ของทาง CleanicCar Garage Detailing CleanicCar เราใส่ใจใช้เวลา CleanicCar จัดให้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษาก่อนการตัดสินใจนะครับ ติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ